สวัสดีครับ มาพบกับผมครับ นาย หยดเนอน้องข้าวนะครับ วันนี้ จะมาพูดคุยเรื่องวัวพันธุ์ ไทย สายพันธุ์วัวลานนะครับ ที่คอกผมก็ได้เลี้ยงไว้ นะครับ วัวพันธุ์ไทยนะครับเพื่อการอนุรักษ์ ให้ดำรงคงอยู่ คู่กับประเทศไทย เมื่อ เราไม่ได้เลี้ยงไว้อนาคตมันคงหมดไปนะครับณปัจจุบัน งัวสายพันธุ์ต่างประเทศเข้ามามีบทบาท มากขึ้น แต่ถ้าเรามัว ลง ไปกับ งัวพันธุ์สาย พันธุ์ต่างประเทศ จนหลงลืมรากเหง้าของเรา งัวพันธุ์พื้นเมืองไทย ต่อไปประเทศไทย คงจะไม่มี ครับก็ฝากไว้ครับ สิ่งดีๆ สายพันธุ์ไทยคู่คนไทย ครับสวัสดีครับ